สวัสดีครับ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง พิมพ์จอบใหญ่ เป็นพิมพ์นิยม เหรียญนี้ ได้มาก่อนหน้านี้ เป็นเหรียญแรก หลังจากที่พิจารณาอยู่หลายปี จึงได้กล้าตัดสินใจ ไปเช่าหามาเพิ่ม ก็เกือบเหมือนกันละครับ เกือบจะสูญเสียไป เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เราก็ดูไม่เป็นตั้งแต่แรก เพราะว่าของเก๊เยอะมาก ถึงมากที่สุด อยู่ในอันดับที่ว่าพบเจอได้บ่อย เดิมทีเหรียญนี้พื้นเป็นสีดำมืด ผมเองตัดสินใจอยู่นานถึงได้เริ่มล้างออกบ้างบางส่วน ล้างออกได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ หลังจากที่ได้เห็นพื้นผิว ที่แท้จริงมิได้ปกคลุมอยู่ด้วยคราบสนิมที่เขียวและดำ เห็นกระแส แก่ทองสวยดี ยังไงก็ทิ้งไม่ลง ดูพื้นหลัง พื้นผิวแล้วทำให้เข้าใจ ขึ้นเยอะครับ ความเหี่ยวย่น ความชัดของพิมพ์ เกือบจะเสียไปเพราะ พี่เซียนทั้งหลายชอบมาพูดชี้จุดตำหนิ เหรียญต้องบางบ้างละ จุดจ่ายตังอยู่ที่ปากหูเหรียญบ้างละ โอ้ย การจะดูพระ ไปดูจุดเดียวจุดจ่ายตังนะมันเลิกสักทีเถอะครับ มันไม่ได้ มันต้องดูหลายอย่างประกอบกัน ก็อย่างที่บอกแล้ว เดี๋ยวนี้ของเก๊ทำกันเก่งมาก แล้วผมก็ไม่บอกด้วยนะ ขอไม่บอกดีกว่า ว่าการพิจารณาของแท้เป็นยังไง เพราะว่า พวกผีคอยฟังอยู่ เดี๋ยวเขาก็เอาไปปรับปรุงแก้ไข เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนจับได้จุดไหนบ้าง สั่งโรงงานให้แก้ไข เดี๋ยวก็ออกมาเกลอ ผลสุดท้าย ของเก๊ก็ครองเมืองเช่นเคย ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชม และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ได้เสียสละเวลา ยินดีครับ สวัสดีครับ